สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ พบกันวันนี้วัน พุธ นะครับ นะเดี๋ยวครูจะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนำไปสู่การทำแบบฝึกหัดที่ครูแจกไป 10 ข้อ เพื่อที่จะเป็นคะแนนที่ได้ที่ให้เยอะมากที่สุดขึ้นมานะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 1. การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ 2. การเปลี่ยนแปลงทางเคมี เรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ที่ครูเคยสอนไปแล้ว นักเรียนจะจำได้เท่าไหร่นะครับ แล้ววันนี้เราได้ทบทวนนะครับ ก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปอีก เราสามารถที่จะจำได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทาง มาดูการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ นะครับ นะก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คือเมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ นะครับ สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ ก็คือเปลี่ยนไปแล้วกลับมาเป็นสารเดิมได้ นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ นักเรียนจะเห็นว่านี่นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ กายคือร่างกาย การเปลี่ยนแปลงกายก็คือกายเปลี่ยนไปแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เขายกตัวอย่างมาเนยเปลี่ยนเป็น เนยเปลี่ยนเป็น เนยหลอมเหลวเมื่อถูกความร้อนมันจะหลอมเหลว เสร็จปุ๊บหลอมเหลวเสร็จพออากาศเย็นขึ้นเนยก็จะแข็งกลับเป็นก้อนเหมือนเดิม อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็หรือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ นะครับ อย่างเช่นน้ำแข็งเห็นไหมน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำน้ำก็กลับมาเป็นน้ำแข็งได้ อันนี้เขาเรียกการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ นะครับ นะ ได้แก่การละลายนะ การละลายนะครับ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสถานะนะครับ ถ้ามีการละลายหรือการและการเปลี่ยนสถานะ นะครับ ก็จะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ ทีนี้มาดูการละลายนะครับ การละลายครูยกตัวอย่างไปแล้วในตัวอย่างที่สอนไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านไป น้ำบวกเกลือนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำเกลือ นะน้ำก็จะเป็นตัวทำละลายจำได้นะครับ น้ำเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุด เกลือเป็นของแข็งก็คือตัวละลาย หรือตัวถูกละลาย น้ำเกลือก็จะกลายเป็นสารละลายนะถ้าไปเจอนะครับถ้าไปเจอนะครับในกรณีนี้ นะ ถ้าไปเจอในกรณีมีน้ำเกลือน้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะเพราะมันเป็นการละลาย นะครับ ทีนี้ มาดูการเปลี่ยนแปลงของสถานะของสสาร นะครับ อันนี้คือไอศครีม นะครับละลายหรือน้ำละลายกลายเป็นน้ำนะฮะน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำก็เรียกการหลอมเหลวนะอันนี้ทบทวนนะครับ น้ำกลับมาเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำกลับมาเป็นน้ำแข็งกลายมาเป็นน้ำแข็งก็การแข็งตัว การแข็งตัว ต่อไป นะไอน้ำก็คือก๊าซนะครับ นะการกลายเป็นไอนั่นเองนะครับการกลายเป็นไอนี่ก็เป็นการเปลี่ยนสถานะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหมือนกันไอน้ำก็จะกลับมาเป็นน้ำได้อีกเหมือนเดิมในกรณีนี้ นี่ ไอน้ำก็จะกลับมาเป็นหยดน้ำเป็นก้อนน้ำเป็นน้ำเหมือนเดิมได้ใน กระบวนการที่เรียกว่าการควบแน่นนะครับการควบแน่น นะต่อไป นะครับ จะมีอีกนะครับก็คือของแข็ง นะครับเปลี่ยนไปเป็นก๊าซโดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวเรียก การระเหิดนะครับนักเรียนอันนี้ทบทวนนะ อันนี้ ก๊าซกลับมาเป็นของแข็งได้โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวเรียกการระเหิดกลับ นะครับแค่นั้นเองการระเหิดก็ยกตัวอย่างการบูรพิมเสน นะครับการบูรพิมเสนแล้วก็ลูกเหม็นที่อยู่ในห้องน้ำนะครับเกิดการระเหิดก็คือจากของแข็งเปลี่ยนเป็นก๊าซโดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว ไป สรุปนะครับเห็นไหมอันนี้คือสรุปนะครับการเปลี่ยนสถานะ นะครับสสารมีทั้งหมดกี่สถานะ3สถานะ เริ่มจากของแข็ง ของเหลว นะครับของเหลวเปลี่ยนเป็น แก๊สนะครับ แล้วก็ของแข็งไปเป็นแก๊ส ของแข็งไปเป็นของเหลวเรียกการหลอมเหลวเห็นไหม ทีนี้ของเหลวกลายเป็นแก๊สเรียกการระเหยหรือการกลายเป็นไอ นะครับย้อนกลับมาแก๊สกลับมาเป็นของเหลว เขาเรียก การควบแน่นนะครับการควบแน่น พอกลับมาเป็นของเหลวแล้วควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวแล้วของเหลวจะกลับมาเป็นของแข็งเขาเรียก การแข็งตัวนะครับการแข็งตัว นะครับอันนี้ของแข็งเป็นแก๊สก็การระเหิด นะครับแล้วก็จะมีการระเหิดกลับ นะครับอันนี้สรุปนะครับ นะ มาทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เมื่อกี้กายภาพไปหมดแล้วการละลายและการเปลี่ยนสถานะทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือ นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ก็คือกลับมาเป็นสารเดิมไม่ได้ นะครับ นะกลับมาเป็นสารเดิมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นท่อนไม้เห็นไหมเอามาเผา ท่อนไม้จะถูกเผาไหม้กลายเป็นถ่าน มันจะกลับมาเป็นท่อนไม้เหมือนเดิมไม่ได้ นะครับยกตัวอย่าง นะครับแท่งเหล็กนะครับแท่งเหล็กนะแท่งเหล็ก แท่งเหล็กเห็นไหม นะครับแท่งเหล็กทิ้งไว้ถูกความชื้นจะกลายเป็นสนิม นะครับแท่งเหล็กกลายเป็นสนิมก็ไม่สามารถกลับมาเป็นแท่งเหล็กเหมือนเดิมได้ นะเพราะสนิมจะกัดกร่อนแท่งเหล็กไป นะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ก็คือเกิดสารใหม่ขึ้นมานะครับเป็นสารใหม่เห็นไหมท่อนไม้กลายมาเป็นขี้เถ้าเป็นถ่านไปนะครับเป็นสารใหม่ รวมไปถึงการบ่มผลไม้ นะครับการเกิดฟองแก๊สนะเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี รวมไปถึงการสุกของผลไม้เห็นไหม กล้วยเห็นไหมครับกล้วย ทำให้กล้วยสุกก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเหมือนกันพอกล้วยสุกแล้วมะม่วงสุกแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นมะม่วงดิบกล้วยดิบเหมือนเดิมได้อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะครับสรุปการเปลี่ยนแปลงของสารแบ่งออกเป็น2ประเภท นะ 1. การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพประกอบไปด้วยการละลาย การเปลี่ยนสถานะ ถ้าการละลายไปเจอข้อสอบเกี่ยวกับเป็นการละลายเป็นการเปลี่ยนสถานะให้ตอบได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ 2. การเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะครับก็คือจะต้องเกิดสารใหม่ นะครับเป็นเกิดปฏิกิริยาเคมี นะการบ่มผลไม้การเกิดสนิมรวมไปถึงการเผา ต่างๆอันนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะสรุปแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าที่สรุปเรียบร้อยจบสิ้นนะครับตรงนี้นักเรียนสามารถนำตรงนี้ไปเป็นแนวทำข้อสอบ10ข้อที่ครูส่งไปให้นั้นได้ นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนย้อนกลับอ่าน ย้อนกลับดูคลิปนะครับ ขอ จบแล้วนะครับให้นักเรียนทำ แบบทดสอบให้ถูกทุกคนนะครับวันนี้มาค่ำหน่อยเพราะว่าครูไม่ค่อยว่างนะครับมีงานเยอะนะครับเพราะนั้น ตอนนี้อัดตอน 3 ทุ่มกว่าๆขอให้นักเรียน ทำงานได้ คะแนนเต็มทุกคนนะครับ